เริ่มแล้วมหกรรมสุดพิเศษ AION Payday การส่งมอบรถ AION UT มากที่สุดในประเทศไทย โดยการส่งมอบครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสุดๆเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยงานจะเริ่มลงทะเบียนนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไป แล้วก็จะมีจุดต่างๆ ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปนะคะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นมุมถ่ายรูป photo booth ค่ะ บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลย และในห้องนี้นะคะ เราก็ได้จัดเตรียมกิจกรรมไว้ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็เรียกว่ากิจกรรมเทหมี มีที่ลูกค้าได้เทสีลงไปนะคะ แบบนี้นะ เราจะให้ลูกค้านำกลับบ้านไปเป็นของที่ระลึกด้วยค่ะ และส่วนด้านนอกนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมตู้เกมไว้ให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกอีกมากมายเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะ เราจะให้ลูกค้าไว้สำหรับดินเนอร์กันตอนเย็น ลูกค้าที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมลุ้นรางวัล ซึ่งรางวัลใหญ่ของเรานะคะ ก็จะเป็นชุด home charger ค่ะ และก็จะมีของรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกันค่ะ และด้านหลังของนุชนะตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพบรรยากาศสดๆภายในงานนะคะ ซึ่งลูกค้าที่มางานนี้นะคะ ก็จะได้รับทั้งความสุข ความสนุก ความอบอุ่น และแถมได้ของที่ระลึกกลับบ้านด้วยค่ะ และคลิปหน้านะคะ เราจะไปจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้กันที่ไหน จัดกิจกรรมอะไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นุชต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม AION GI Salaya ด้วยนะคะ